สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วก็สักประมาณ สามสี่ แท่งก็อยู่สักประมาณพันกว่าจุดเองนะฮะเมื่อวานนะฮะเราบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อหากหากจะขึ้นต่อนะฮะเปอร์เซ็นต์การขึ้นต่อก็จะไม่เยอะแล้ว เพราะว่าเขายังคงยังจะขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ผลปรากฏว่าก็ยังไม่ไปไหนไกลเลยนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับ ก็ยังบอกว่าอยากจะพักตัวก่อนนะครับ ยังไม่อยากที่จะเดินทางไปไหนนะครับ ด้วยอ่ายังไม่ confirm ว่าอยากจะลง เพราะว่ายังไม่สามารถที่จะหลุดโซนที่เรียกว่า over ออกมาได้นะครับ ก็ยังคงพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนอย่างน้อยก็ต้องเกาะเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีน้ำเงินของเราไปก่อนนะครับ เราวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ต้น week แล้วว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ แล้ว Sto ทำ super ทิ้งไว้นะฮะเราจะสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่านะครับบริเวณนี้นะครับมีโอกาสที่จะทำ lower low แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องเกิดการเบรกอีกสักชุดหนึ่งก่อนนะครับ ผลปรากฏว่าตอนนี้ก็กำลังพักตัวอยู่กำลังเบรกอยู่นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่าเขายังขอพักๆอยู่ในโซนของที่เรียกว่าโมเมนตัมฝั่งขาลงก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็เดินทางมาแล้วก็จะสองมันแล้วนะนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นเข้าเป็นมันที่สามแล้วนะครับนะฮะส่วนตลาดนะครับ ตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรง ตอนนี้ก็กลับลงมาในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงส่วนแรงขายนั้น ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ แล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับสำหรับใครจะเทรดใน time frame นี้ต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้ต้องรอให้เขาเกิด demand zone สักชุดหนึ่งก่อนนะครับ แล้วถึงจะวางแผนในการเข้าออเดอร์นะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว สามสิบแปด แท่งนะฮะก็อยู่สักประมาณ ห้าพัน กว่าจุดนะฮะราคาที่ดีที่สุดก็อยู่ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดพัน นะครับ เมื่อวานนะฮะเราบอกว่านะครับตรงนี้นะฮะเมื่อวานเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับยังไม่เดินทางไปไหนไกลได้นะครับแล้วเราสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่านะครับบริเวณตรงนี้นะฮะมีโอกาสที่จะทำ lower low ได้อีกหนึ่งชุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนผลปรากฏว่าก็ยังไม่ไปไหนไกลนะครับยังคงขนานเส้นจิตวิทยาเส้นสีแดงของเราอยู่นะฮะส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับนะฮะอ่ะโทษทีเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับเพราะว่าเขายังคงกลับตัวในโซนสุญญากาศนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับเขายังคงอยู่ในโหมดของการพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องลักษณะ นะฮะเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแล้วก็เรื่องของนะครับนะฮะ ความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับเส้นแนวจิตวิทยานะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับตามรอบสัญญาณที่เกิดเมื่อ week ที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็เรื่องของการพักตัวของ ฝั่งขาขึ้นนั่นเองนะครับก็ยังคงเบรกเบรกอยู่นะครับกราฟยังไม่เดินทางนะครับตอนนี้ก็เริ่มเป็น pattern ที่ค่อนข้างจะเป็นปลายเทรนเล็กๆก่อนที่จะสร้าง demand zone และมีโอกาสที่จะเดินทางต่อได้อีกหนึ่งชุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้อง จบรอบการพักตัวนี้ก่อนตอนนี้กำลังเบรกด้วยเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินด้วยเรื่องเอฟเฟกที่เป็น real time นะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงขึ้นแก่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะฮะมีโอกาสจะย่อตัวหรือว่าพักตัวเพื่อจบรอบสัญญาณก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องดูปัจจัยอีกชุดหนึ่งก่อนนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเหมือนจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่นะฮะยังเดินทางไปไหนไม่ไกลเลยนะครับวิ่งไป สามถึงสี่ร้อย จุดเองตอนนี้เป็นการ sideway ออกข้างซะมากกว่านะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้นะฮะเขาบอกว่านะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่จะขึ้นแบบแคบๆนะครับเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ก็ยังมีการเบรกเบรกอยู่นะครับจะเป็นการ sideway ออกข้างซะมากกว่านะครับเมื่อวานนะแล้วหรือมีโอกาสที่จะเดินทางได้อีกหนึ่งชุดผลปรากฏว่านะครับยังอยู่ในกรอบนะฮะยังไม่เดินทางไปไหนไกลเลยนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวก่อนขอว่าย่อตัวลงได้อีกนิดนึงแต่เปอร์เซ็นต์การย่อตัวมันยังมีไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่าเขาเข้าสู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับตอนนี้เกาะศูนย์อยู่ชัดเจนนะครับนั่นก็หมายความว่า เขากำลังนะครับพักตัว sideway ออกข้างเพื่อรอนะครับเพื่อรออยู่แล้วนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่ อ่อนแรงนะครับแรงขายนะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวอยู่เล็กๆเท่านั้นนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นกรอบ sideway ออกข้างนะครับด้วยเนื่องด้วยนะครับตลาดกำลังชะลอตัวนะครับก็คืออ่าเรื่องของจิตวิทยาของนักลงทุนนะครับกำลังรอปัจจัยกระทบที่ชัดเจนนะครับส่วน week นี้นะฮะเป็น week ส่งท้ายแล้วนะครับปลายสัปดาห์นะครับ มีปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่หนึ่งนะฮะเราเรียกว่าตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานนั่นก็คือนะฮะข่าว Nonfarm นะฮะก็ผลการคาดการณ์นะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสที่จะ อ่อนค่าลงนะฮะผลการคาดการณ์นะครับแน่นอนฟาร์มนะฮะทำให้นะฮะ สมการทองคำนะฮะมีโอกาสที่จะเดินทางต่อได้อีกหนึ่งชุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้องดูตัวเลขจริงที่เกิดขึ้นด้วยนะครับใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องการอ่านข่าวอาจจะนะฮะมากกว่าตัวเลขการคาดการณ์บ้างนะครับนะฮะอาจเป็นสีเขียวแต่โดยรวมแล้วนะครับเขาอาจจะเป็นสีเป็น เป็นสีแดงนะครับนะใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องการอ่านข่าวอาจจะมีการผันผวนในระดับหนึ่งเลยนะครับวีคนี้นะครับเพราะว่านะฮะ ตัวเลขการคาดการณ์ค่อนข้างจะห่างไกลกันเยอะนะครับแล้วประกอบกับนะครับใครเรียนไปแล้วเนาะเรื่องการอ่านข่าว Nonfarm นะครับช่วงนี้มันฤดูอะไรนะครับการจ้างงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ค่อนข้างจะมีผลกระทบแล้วนะครับนะฮะดังนั้นนะครับเราก็จะคาดการณ์ในความเห็นส่วนตัวนะครับตัวเลขอาจจะออกมาค่อนข้างจะ ดีมานิดนึงนะดีไม่เยอะนะฮะอาจจะดีดีนิดนึงแต่ไม่น่าจะเท่า ตัวเลขเดิมนะครับดังนั้นก็อาจจะมีผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์นะครับอ่อนค่าลงในระยะยาวนะฮะอาจจะไม่ใช่ในวี week นี้ก็ได้อาจจะมากระเตื้องอีกตอนอา week หน้านะครับนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับการวางแผนก็นะครับเราจะคงหาที่เป็นส่วนของ demand zone แต่นะครับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับเรารอให้เขาสร้าง demand และ supply zone ให้ชัดเจนก่อนหรือว่าสร้าง pattern ที่ถูกต้องก่อนค่อยตัดสินใจดีกว่านะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับนะฮะวันในวันเสาร์ที่สิบห้าตุลาคมนะฮะท่านที่สนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับส่วนท่านที่เคยลงเรียนแล้วนะครับก็ confirm การ เรียนทบทวนได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ